อุ้ยอุ้ยขาหนึ่งออกมาแล้วพ่ออู้ อู้ อู้อุ้ยอุ้ยลูกคอยนั่นนั่นอู้แสบซ่ามากดูค่ะ ฮะตั้งฮันแน่โอ้ยอากอดกันหน่อยแล้วเก่งมากลิซ่าเก่งมากเลย
เนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลิซ่าเหรียญทองแฟมิลี่ ลิซ่าหนูจะไปไหนลูกหืม โอ้
อยากออกไปเที่ยว
อยากออกไปเที่ยว โอ้ยดูวันนี้ดูพ่อควาน <laughs> พ่อจ๋าชุดหนูมาเลยเห็นไหมนะพ่อแย่งซีนแล้วลิซ่าอุ้ยไม่พอใจแล้วนู่นเนี่ย <laughs> อุ้ยอันนี้จะหนีอย่างเดียวเลย อุ้ยพ่อเปลี่ยนไปลิซ่าจะหนีดีกว่าอุ้ยอุ้ย
ใส่ชุดไหมลูก
นี่นี่
เดี๋ยววันนี้ขอพ่อยืมใส่ก่อนเด้อ
อุ้ย อุ้ยคิดถึงแต่ที่นอนเน่าเลยตายแล้วลูกสาวติดที่นอนมากนะคะเฮ้ยลิซ่าดูดูพ่อหนูสินุ่นนุ่นเนี่ยนุ่นเนี่ย
อ่ะเต้นหน่อย
เฮ้ย
อ่ะเต้นหน่อยจริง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 
จิ้วจิ้วเอ้า สาวลำวงเอ้าเอ้าเฮ้ยเฮ้ยเย้
จริงจริงจริง จริงจริงจริงคนจะปีนคอกหนีแล้ว
อุ้ยละ อุ้ยอุ้ยอุ้ยขาหนึ่งออกมาแล้วพ่ออู้ อู้ อู้ อุ้ยอุ้ยลูกคอยนั่นนั่น
เจ็บขานะนี่เดี๋ยวเจ็บขานะนี่
นั่น ไม่ได้แล้วนี่เสริมเสริม เสริมนั่นอุ้ย
ไม้ไผ่มันอ่อน
ยิ่งรู้ว่าตัวเองทำได้อุ้ยทำไมทำอย่างนี้อะลูก
ยิ่งได้ใจ
ยิ่งได้ใจ
นี่จะหนีอะลูก
หืม
วันนี้ทำไมไม่พาหนูออกไปเที่ยว
โอ้วันนี้ไม่ได้พาหนูไปเที่ยวเลย อุ้ยแสบมาก ไม่ใส่ชุดสวยเหรอลูกใส่ชุดสวยก่อน นี่โอ้โห ชุดลิซ่าดูชุดสิลูก
อาลิซ่า ใส่ชุดสวยก่อน
สวยมาก สะพรึง โอ้โหไปเลยไปแต่งชุดสวยเลย
อ่าลิซ่าใส่ชุดสวย
เฮ้ย เฮ้ยฟู
ใส่ชุดสวยเดี๋ยวพ่อพาพาพาไปเที่ยว
น่าเดี๋ยวพ่อพาไปเที่ยววะสั้น
ใส่ชุดสวยก่อนเด้อ
นั่นไง อุ้ย ไม่ได้แล้วเนี่ยไม่ได้แล้วอู้เก่งเก่งเกิน
จะได้ไป จะได้ไปหาผู้บ่าว
แล้วเมื่อกี้ออกมาหนึ่งขาด้วยนะ เนี่ยอุ้ยสวยยังเลยอุ้ยหวานกว่านี้ น้ำตาลกี่กระสอบเนี่ยลูกอุ้ยดูค่ะ อุ้ยปีนเก่งมากเด็กหญิงสองเดือน ปีนเก่งหนักมาก
พ่อผมต้องเข้าแล้วเลย
ไปแล้ว <laughs> นู่น <laughs> จะสำเร็จไหมนะใส่ชุดสีชมพูสวยๆนี่นะ
ใส่ชุดลูก
<laughs>
ใส่ชุดนะลูกนะเดี๋ยวพ่อพาไปเที่ยวเด้อใส่ชุดเด้อคนเก่งเด้อลิซ่าเด้อ ติ๊กต็อกมันเข้ามาให้กำลังใจด้วย
อุ้ยเดอะแก๊งเขาแบบรักกันนะคะ ดูเขาเป็นห่วงลิซ่านะเนี่ยเจ้าติ๊กตอกเนี่ย เขาตามติดไม่ห่างเลย ไม่ว่าลิซ่าจะไปไหนอยู่ไหนทำอะไร ไปทุกที่
นอนด้วยกันแล
นอนด้วยกันฮัลโหล
้ว
นั่นนั่นนั่น <laughs> เอ้า นี่สีน้ำตาลไม่ค่อยเป็นอะไร สีน้ำตาลไม่ค่อยเป็นอะไร
เพื่อนรักต่าง
แต่ถ้าสีขาวเนี่ยโอ้ไม่ได้เลย งองแงงงองแงงกัน เนี่ย
อะไรจะมาขาหลังทำไมไม่เอา เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาลูกบอลไปเล่นข้างนอก
เย้ยสวย อ่าลิซ่า เก่งมากๆเลย เก่งมากๆเลย แต่งตัวสวยมาก จะไปเที่ยวงานวัดที่ไหนลูกฮะ ฮะ ลิซ่า
จะไป
โอ๊ย
อย่าพา
โอ้ยเอาแล้ว เอาแล้ว ไปเลย ไปเลยนะ ติ๊กต็อกนะ ออกไปเลยนะ ออกไปเลยนะ อย่ามายุ่งถิ่นของลิซ่านะ
ใส่โบก่อนใส่โบก่อน
เฮ้ย
ไปไหนลูกไปไหน ตึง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 อ่ะหมุนหัวหน่อยตึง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 
เฮ้ย
หมุนหน่อย
โอ้ยจากคนเก่งคนเก่ง ยังยังไม่หยุดอีก ยังไม่หยุดกับ ติ๊กต็อก อีก ชัยโบ
ให้ใส่ไหมเนี่ย
ให้ใส่ไหมนี่ให้ใส่ไหม สวยนะโบสวยนะลิซ่า โอ้โหกระโปรงบานแล้วกระโปรงปิวแล้วโอ้โห อะไรของหนูเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยละอุ้ยนุ่นอุ้ยรุนแรงมากอุ้ยดูค่ะอุ้ยอุ้ย
โอ้ยอย่างนี้คอกเหล็กต้องเข้าแล้วแม่แม่จ๋า ไม่นานนะครับไม่นานพังแน่นอน
พังแน่ๆคอกพังแน่ๆอู้ดูขนาดพ่อควายเขามัดแบบหนาแน่นมากๆเลยดู
ไม่นานไม่ไผ่หักแน่นอน
แล้วไม้ไผ่เขาจะมาต้านน้ำหนักหนูไหวไหมลูกแล้วดูตัวหนูสิลิซ่า ยังก็โอ่งเคลื่อนที่
อะไรลูกอะไร ยอมไม่ได้เลยยอมไม่ได้เลย
แสบนะเนี่ย
ใส่โบก่อน
จะสำเร็จไหมพ่อ โอ้ยยายจิ๋วยายจิ๋วอู้แสบซ่ามากดูค่ะ ฮะหรือหนูอยากจะออกไปปั่นจักรยาน คะลูก หนูจะออกไปปั่นจักรยานเหรอจ๊ะ เอ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวนี่มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว เห็นไหมลิซ่าเห็นไหมเห็นไหมโอ้ไล่กระเจิงอุ้ยไล่กระเจิงไล่กระเจิงไล่กระเจิง วิ่งปิ้วเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ชูอุ้ยอุ้ยนู่น นี่นี่ นี่เฮ้ยชู นี่ไม่ใช่พ่อนะนี่ลิซ่าเอ้ยเอ้ย นู่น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 เฮ้ยอะไรนู่นนาหารหมอลำมาแล้วอุ้ย อุ้ย
อ้าว้
หน้าเวทีมาแล ว ตุ่มหม
เป็นไง อู้้าวถึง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  อาเต้นหน่อย
เฮ้ยไอ้
ขอเสียงนะครับ
นี่มาแล้วเดอะแก๊งก็มาแล้ว ไอ้
อ่าขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย
มากันทั้งเดอะแก๊ง
เอาวัยรุ่นอย่าตีกันเด้อวัยรุ่นวัยรุ่น
นี่วัยรุ่นพ่อ นี่วัยรุ่น
อ่าวัยรุ่นอย่าตีกันเด้อวันนี้วันนี้บ้านเฮามีงานนะครับ อ่ามาเต้นมามวนนำกันเด้อ
ลิซ่าอยากแจมบนเวทีพ่อจ๋าโอ้ยโอ้ยโอ้ย ลิซ่าอยากแจมบนเวทีอ่ะหนูขึ้นไม่ได้อ่ะ
เอาเต้นหน่อยเต้นหน่อย ขึ้นได้ไหมลูกขึ้นได้ไหม
เอาไงลูกลิซ่าเอาไงลูกเอาไงดีเรา
อ่ะขึ้นได้ไหมอ่ะ
อุ้ยเฮ้ย โอ้
ทัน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  อ่ะขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว อ่ะขึ้นมาเร็ว
เอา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 
ให้ขึ้นไม่ใช่ให้ถู อะไรลูก
ไม่คิดว่าน่าจะเหมือนเป็นที่นอนแล้วอยากจะแบบเอนตัวมานอนตัก
เอามานอนเร็วเร็วเร็วขึ้นมาเร็วเออขึ้นมา
นี่
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
หนูขึ้นไม่ได้อะพ่อจ๋าช่วยหนูด้วยช่วยลิชาด้วยนะพ่อ ลิชาขึ้นไม่ได้เลย ลิชาขึ้นได้ไหมลูก เอา เอา เขาให้ขึ้นตัวเองมาถูซะงั้น มาเลยค่ะ หางยกขาตั้งฮันแน่โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มีแรงไหมมีแรงไหม
มีแรงไหมนี่ฮะ ลืมเติมเกลือแร่หรือเปล่าเราเนี่ย ฮะลืมเติมเกลือแร่หรือเปล่าฮะ พ่อเชื่อไหมถ้าพ่อไม่นั่งนี่ ไอเตียงมีหงายมีหงาย <laughs> พ่อลิซ่าน้ำหนักอยู่ทางนู้นไง โอ้ดูดูเขาอยากอ้อนพ่อดู อุ้ย ดู <laughs> อุ้ยอุ้ย อากอดกันหน่อยเร็วเก่งมากลิซ่าเก่งมากเลยอุ้ย เอาแล้วอีหลาสิล่องจะได้ลูก อุ้ยดู เอาขาหลังติดเอาเอา เอาไงลูกเอาคานไปเลยสิครับ <laughs> ยกก้นด้วย เอา โอ้ลิซ่านี่ขายขำแฮะนี่โอ้ย โอ้ยลิซ่าลูกโอ้ยขายขำอะไรขนาดนี้ลูก อุ้ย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 ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว <laughs> อุ้ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อ่า ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วลิซ่าบอกว่าอย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ นี่ดู โอ้ยเตียงแม่จะหักลิซ่าเตียงแม่จะหัก โอเค พอก่อนลูกเตียงแม่จะหักไว้แม่ไม่มีที่นั่ง อุ้ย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  นั่นน่ะนั่นน่ะวิ่งตามใหญ่เลย อ่าถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like กดแชร์นะคะกด subscribe ช่องน้องลิซ่าเหรียญทอง Family ด้วยนะคะ <laughs> ไว้มารับชมความสนุกนะคะใน อี พี หน้านะคะทุกท่านจ๋าสำหรับไลฟ์นี้คลิปนี้นะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจ้าสวัสดีค่ะ <laughs>